สวัสดีครับวันนี้ต้องซ่ารีวิวอยู่ในครัวครับคือปกติเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยจะชงกาแฟเองอยู่แล้วนะครับแล้วนึกขึ้นได้เซตพื้นที่ถ่ายรีวิวอุปกรณ์หน่อยดีกว่าวันนี้บอกเลยครับว่าเซตธรรมดาเนี่ยพวกกาแฟพวกนี้ผมมีที่เก็บมีรถมีอะไรอยู่นะครับ อุปกรณ์ที่จะมารีวิววันนี้ก็คือตัวนี้ครับกาต้มน้ำของ Timemore ผมยังเก็บกล่องไว้เอากล่องให้ดูครับ กล่องเขาจะเป็นแบบนี้เลยตัวนี้ผมสั่งมาจากใน Shopee นะครับมีหลายร้านเลยทีเดียวนะครับราคาอยู่ประมาณ 2,500 ให้เน้นว่าเป็นปลั๊กไทยนะครับมีสีขาวกับสีดำตัวกล่องก็จะเป็น ลักษณะอย่างนี้ครับเป็น signature ของ Timemore เขา Timemore เนี่ยเขาเป็นของจีนนะครับทำอุปกรณ์ชงกาแฟที่ดูดีแล้วก็ราคามิตรภาพไม่แพงมากลองไปหาซื้อได้ครับวันนี้ตัวที่ถ้าเป็น drip เนี่ยคอเขาจะต้องมีคอกาเขาจะต้องเป็นแบบอย่างเงี้ยนะครับที่ดังๆเนี่ยคนจะชอบใช้กับ Blue Lista นะครับแล้วก็ที่แพงขึ้นมาอีกเนี่ยก็คือ Fellow ก็จะสวยๆหน่อยแล้วก็ดูแกรนๆหน่อยราคาประมาณ 6-7 พันนะครับแต่สำหรับเราเป็นมือสมัครเล่นก็เอาประมาณนี้ผมว่าก็โอเคคือก่อนหน้านี้ผมใช้ Duchess ซะด้วยซ้ำถูกสุดเลย1,000ซื้อต่อพี่เข้ามาด้วยเป็นทรงคล้ายๆกันเป็นกาต้มเหมือนต้มมาม่าเลยส่วนประกอบของมันผมให้ดูตัวกาก่อนก็จะมีด้ามจับที่เป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ความจุอยู่ที่600มิลลิลิตรกำลังพอดี มันมีตัวใหญ่ด้วยนะครับ800 ml ตรงนี้ก็เป็นจะงอยถือว่าน้ำเนิ้มเนี่ยโอเคเลยครับให้ดูด้านล่างนะครับกาเนี่ยเขาก็จะต้องมีจิ้มไปกับอันนี้ข้างในให้ดูอันนี้คือใช้งานมาแล้วครับประมาณ น่าจะเดือนหนึ่งได้แล้วแหละข้างในก็เป็นแบบนี้ครับบางคนเขาจะเจอปัญหาเรื่องของจุดสนิมผมดูแล้วก็ผมยังโชคดีไม่ค่อยเจอนะครับ แล้วก็เป็นโลหะตรงนี้ถ้าเดี๋ยวเวลามันเดือดเนี่ยตรงนี้มันจะร้อนต้องระวังบางคนเขาบอกว่ากา drip เนี่ยถ้าตรงนี้เป็นไม้ได้ก็จะดีมันก็จะช่วย save เรานะครับถ้าเป็นของยี่ห้อบูริสต้าเนี่ยตรงตูดก็จะเป็นไม้บางคนถ้า drip เขาจะมีแบบเขาจะถนัดจับแบบนี้นะครับแต่ของผมเนี่ยเวลาเทคือของผมมาไม่ได้ drip ของผมเนี่ยเป็น AeroPress เคยทำคลิปไปแล้วของผมเวลาเทอ่ะผมจะถนัดกดตรงนี้ให้มันเป็นศูนย์กลางส่วนของตัวฐานตัวที่เรียกว่าเป็นเตาอะเนาะตรงนี้ก็จะเป็นขดลวดนะครับตัวควบคุมตรงนี้เป็นสไลด์เขาใช้สไลด์เอานะครับเลือกอุณหภูมิได้ข้อดีของอันนี้คือเลือกอุณหภูมิแล้วก็คีปอุณหภูมิไว้ได้ด้านหลังนี่มีสวิตช์เปิดปิดนะครับสายปลั๊กก็ไม่ได้ยาวมากนะครับก็กำลังดีให้เลือกปลั๊กไทยนะครับตอนซื้อเพราะว่ามันจะมีปลั๊กจีนก็ต้องเอามาแปลงอีกแล้วก็ถ้าสายลึกเนี่ยเขาน้ำเนี่ยเขาจะต้องเป็นน้ำกรองเลย RO นะครับมีติดเพิ่มเติมแต่ของผมเนี่ยใช้น้ำขวด เราก็ปิดฝาซะนะครับแล้วก็ วางให้เรียบร้อยเสียบปลั๊ก อ้าวสวิตช์อันนี้มันเปิดแล้วจริงๆมันต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะครับตอนนี้น้ำเนี่ยก็จะอุณหภูมิน้ำจะอยู่ที่27 28นะครับอันนี้คือเราตั้งไว้ว่าใช้ที่98เนี่ยแล้วก็เวลาปรับเนี่ยก็คือปรับได้ อ๋อตั้งได้ถึง100เลยนะครับ แต่เอาจริงๆคุณต้องที่ผมเรียนมาสมัยเด็กๆคือ น้ำต้มเนี้ยยังไงมันก็ไม่ถึง100เนาะเต็มที่มันได้ที่98มันต้องเป็นน้ำกลั่นมันถึงจะต้มได้ไม่รู้ข้อมูลเปลี่ยนยังนะครับเพราะหลายครั้งเหมือนกันที่ ตอนเด็กๆเรา เรียนมาแล้วโตมาข้อมูลเปลี่ยนนะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเรากดมันมีปุ่ม play pause ไฟขึ้น แล้วกดอันนี้ไว้หน่อยครับก็คือจะคีปความร้อนไว้ เรามีเมล็ดกาแฟแล้วนะครับผมใช้เมล็ดกาแฟบดหยาบนะครับที่13กรัมสำหรับการทำ AeroPress นะครับแล้วก็เป็น Invert นะครับน้ำแรกเนี่ย50 ml ก่อนให้ดูสายน้ำของเขา สูตรคือคน20วิ พอครบ20วิก็เทเต็มนะครับเทที่เหลือระหว่างนี้ก็เทล้างตัวนี้ด้วยน้ำร้อนนะครับ เทที่เหลือเนี่ยก็คือเทให้ได้ที่ให้น้ำมันเป็น220โอเคก็มีเทใส่ ฟิลเตอร์นะครับ pre-wet ไว้ก่อนนะครับ สูตรผมก็จะแช่ไว้2นาทีครึ่งแล้วก็ค่อยมาพลิก กดลงตัวนี้โอเคตอนนี้2นาทีครึ่งแล้วนะครับเราก็ทำการปิดตัวนี้นะครับบิดให้แน่นแล้วก็พลิก
เออเออเออพี่คิดว่าเขาจะถามว่าแบบกลับมาดีกันแล้วใช่ไหม เพราะว่าพี่แบบเคย
ก็เท่าที่ใช้มานะครับก็ happy ขึ้นนะครับแล้วก็ดูว่าหน้าตาเขาก็ดูเข้ากับตัวสเกลเหมือนกันของ Timemore เหมือนกันนะครับสำหรับตัวกาตัวนี้สรุปแล้วอะผมว่าคุ้มค่าคิดว่าเลือกถูกเลือกไม่ผิดเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยบูริสต้าเนี่ยเห็นว่าร้านเขาชอบใช้กันหน้าตามันดีนะครับก็จะแพงกว่าต่างกันอีก1,000แล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันแต่ทรงก็จะเฉยๆหน่อยอันนี้ก็ทรงแบบ compact หน่อยนะครับแล้วในสายของการเป็น AeroPress เนี่ยมันก็จะคือพอน้ำมันร้อนมากมันร้อนขึ้นอุณหภูมิมันดีขึ้นการสกัดกาแฟมันก็ถึงน้ำถึงเนื้อมันมากขึ้นนะครับในการชงกาแฟในแต่ละแบบเนี่ยความร้อนก็มีผลต่อการที่เราจะดึงรสชาติกาแฟออกมาถือว่าคุ้มค่าครับวันนี้ก็ ไปดื่มกาแฟกันก่อนนะครับแล้วก็ สู้ๆนะครับทุกคนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ